การทำบุญอัฐิครับให้ขอขมา ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วประเพณีอีสานบ้านเราครับ ทำบุญอัฐิครับขอขมาสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นการทำบุญในช่วง ประเพณีสงกรานต์ครับ 12 เมษายนนะครับ ครับสิ่งที่เราจะเตรียมมานะครับ ก็จะมีนะครับ เพราะว่าจะทำสารีริกธาตุด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ไม้มงคล 9 ชนิดครับไม้มงคล 9 ชนิด พร้อมกับ อิฐเงินอิฐทองนะครับ สวดแล้ว ประเพณีของชาวอีสานครับได้ทำกันมาอย่างช้านานแล้วนะครับยาวนานแล้วนะครับ ปีนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่ครับนะครับยิ่งใหญ่นะครับ ได้รับการสนับสนุนจาก พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านนะครับ มาช่วยกันนะครับ วันนี้ ใหญ่ครับนะครับ สืบต่อชะตานะครับสืบต่ออายุนะครับในความเชื่อของ ชาวอีสานนะครับ ว่าการทำบุญในช่วงนี้จะเป็นการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ สืบต่อดวงวิญญาณแล้วก็ผู้ที่ทำบุญก็ จะมีความอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับ นี่คือความเชื่อของ ประเพณีนี้นะครับ นี่ก็อธิษฐานแล้วนะครับ สืบสานประเพณีพื้นบ้านเรานะครับ ตอนนี้ก็เป็นการประเพณีในช่วงสงกรานต์นะครับ การทำบุญสืบต่ออายุนะครับ บุญอัฐิสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ที่ลูกหลานที่ยังอยู่นะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับ ขอบคุณครับ